ถ้าโดยปกติแล้วหลักการสร้างพระพุทธรูปเนี่ยค่ะจะอิง จาก อ่าส่วนไหนคะ
ขอเจริญพร
อิงจากอะไร
สำหรับหลักการสร้างพระบูชา โดยองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็จะมีหลัก เรียกว่าอิริยาบถ สร้างตามอิริยาบถที่เหมาะสม เช่น ปางนั่งสมาธิ ก็คือการตรัสรู้ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปางห้ามญาติ ก็หมายความว่าครั้งหนึ่ง เคยมีหมู่พญาติของพระองค์เนี่ย ทะเลาะเบาะแว้งกัน พระองค์จึงได้มาห้ามญาติ ฉะนั้นชาวพุทธเราก็ถือเอาอิริยาบถของพระพุทธเจ้า ในการจัดสร้างเพื่อเป็นที่สักการะบูชา ขอเจริญพร
อ่าแล้วกรณีที่ที่จังหวัดสุรินทร์นะคะอ่ามีการจะสร้างพระพุทธรูปปางถือ ไอแพค เนี่ยค่ะ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรคะในเรื่องนี้
ขอเจริญพร สำหรับที่เป็นข่าวฮือฮาอยู่ขณะนี้ ไม่ใช่พระพุทธรูปนะเป็นพระสงฆ์ เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ารูปหนึ่ง ท่านชื่อว่าพระศิวลี พระศิวลีนี้ท่านมีเอตัทคะ ก็คือได้รับการยกย่องจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า เป็นผู้มีลาภเกิดขึ้นมาก ก็หมายความว่า ท่านเนี่ย ไปที่ไหนก็ตามญาติโยมเห็นแล้วเกิดศรัทธารักใคร่ท่าน ก็จะน้อมนำลาภสักการะ มาถวายท่านเป็นจำนวนมาก ครั้งหนึ่ง แม้กระทั่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเสด็จไป เยี่ยมท่านเรวตะน้องท่านพระสารีบุตรเนี่ย ก็มีพระภิกษุไปจำนวนมาก พระภิกษุเหล่านั้นก็มีความวิตกกังวลว่าเอ๊ะ จะมีอาหารฉันในกลางทางไหม พระพุทธเจ้าท่านบอกว่า ท่านศิวลีมาด้วยไหม ภิกษุเหล่านั้นก็กราบทูลว่ามาด้วย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่าไม่ต้องกังวลหรอก ถ้าท่านศิวลีมาเนี่ย เราจะมีภัตตาหารคาวหวานน้ำดื่มน้ำปานะฉันเป็นจำนวนมาก เพราะท่านเป็นที่รักใคร่ของเทวดาและมนุษย์เมื่อเทวดามนุษย์เห็นแล้วก็น้อม มาภัตตาหารคาวหวานมาถวายเป็นจำนวนมาก ฉะนั้นเราชาวพุทธเราก็ถือเอาท่านพระสารีบุตรขออภัย พระศิวลีเนี่ย มาหล่อมาทำเป็นเครื่อง สักการะบูชาเพื่อความ มีลาภสักการะโภคทรัพย์มากมาย แต่สำหรับการสร้างที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ก็คือ เรียกว่าปาง พระศิวลีถือ ไอแพด มันก็จะมองในสองประเด็น ถ้ามองในแง่ของ ศิลปะของการสร้างพระเนี่ย เราก็ต้องเอาอิริยาบถเดิมของท่าน คือท่านศิวลีเนี่ยก็ถือว่าท่านเป็นพระธุดงค์ นะพระธุดงค์ก็มีอะไรบ้างก็จะมีกรด มีบาตรมีกาน้ำที่เราเห็นกันอยู่ นั่นคือปรางดั้งเดิมของท่าน แล้วก็เราก็ถือว่า ได้ไหว้ได้สักการะท่านแล้วเกิดลาภสักการะ มากมาย แต่ทีนี้ในยุคปัจจุบัน มีเทคโนโลยีใหม่ขึ้น แต่แล้วเราเอาเทคโนโลเทคโนโลยีใหม่เนี่ย ไปใส่ใน ลักษณะอิริยาบถของท่านเนี่ย มันก็มองได้สองประเด็น ถ้ามองเรื่องของประเด็นอิริยาบถของพระที่เราต้อง เคารพสักการะบูชาเนี่ยก็ถือว่าไม่เหมาะสม แต่ท่านจะสื่อ ว่าพระกับเทคโนโลยีเนี่ยอยู่ด้วยกันได้ไปด้วยกันได้ ตามยุคสมัยเนี่ย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งอีกประเด็นหนึ่งก็สามารถจะมองได้ฉะนั้นความไม่เหมาะสม ถ้ามองในเรื่องของ ศิลปะ ที่เป็นอิริยาบถของท่านดั้งเดิมเนี่ยคงจะไม่เหมาะสมเพราะท่านถือกรด บาตรและกาน้ำในการเดินธุดงค์ ส่วนที่ท่าน นำ ไอแพด ซึ่งเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ไปใส่ในมือของท่านนะเพื่อสื่อให้รู้ว่าพระสงฆ์นะตามความสัมภาษณ์ของท่านว่าพระสงฆ์กับเทคโนโลยีนั้นอยู่ด้วยกันได้ ก็น่าจะมีวิธีการสื่อสารที่เหมาะสมกว่านี้สักนิดหนึ่งเพราะท่านศิวลีนั้นท่านเป็นพระอรหันต์ นะเป็นพระอรหันต์ที่พระพุทธเจ้ายกย่องว่าเป็นผู้มีลาภสักการะเกิดขึ้นก็หมายความว่าท่านเป็นที่รักของเทวดาและมนุษย์มากมาย ฉะนั้นการที่ญาติโยมจะไปกราบไหว้พระศิวลีถือ ไอแพด เนี่ย ก็ อาจจะเกิดความรู้สึกบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นนะว่าเอ๊ะ ถืออะไรเป็นยังไงโดยเฉพาะ โยมอุบาสกอุบาสิกาที่อายุอานามมากแต่สำหรับคนรุ่นใหม่ก็คงถือเป็นเรื่องปกติว่า เทคโนโลยีสมัยใหม่สามารถสื่อสารอะไรได้มากมายให้ประโยชน์อะไรได้มากมาย ความเหมาะความความควรนั้นจริงๆแล้วอยู่ที่มุมมองมากกว่า ว่าเราจะมุมมองในเรื่องของ พุทธศิลป์ดั้งเดิมก็คืออิริยาบถของพระต่างๆที่เรายึดถือปฏิบัติมาว่าต้องสร้างลักษณะอะไรอย่างไรถึงเหมาะสม กับอีกมุมมองหนึ่งต้องการสื่อสื่ออะไรบางอย่างอันนี้เราก็ไม่ทราบเจตนาของ ผู้สร้างว่าท่านเจตนาอะไรแน่นอน ต้องการโปรโมทหรือเปล่าต้องการประชาสัมพันธ์หรือเปล่าต้องการสร้างสิ่งที่ให้เกิดเป็นข่าวคราวเพื่อประชาสัมพันธ์อะไรบางอย่างหรือเปล่าอันนั้นอันนั้นไม่ทราบ นะก็ขอเจริญพรว่าการสร้างพระพุทธรูปก็ตามพระสงฆ์สาวกที่เป็นพระอรหันต์ ของพระองค์ก็ตาม เราก็จะสร้างตามอิริยาบถของท่านที่เราดูแล้วมีความเหมาะสมสง่างามถูกต้องตามหลักศิลปะตามโบราณราชประเพณี ฉะนั้นใน สิ่งที่เกิดขึ้นในสังคมไทยเรา เราขาด ขาดองค์กรกลางที่จะ ดูแลเรื่องการจัดสร้างพระพุทธรูปก็ตามพระเกจิอาจารย์พระเถราจารย์ก็ตามว่าการจัดสร้างจริงๆนะควรจะมีการออกแบบเสนอไปยัง ต้นสังกัด จะเป็นส่วนคณะสงฆ์ก็ตามเป็นราชการก็ตามเพื่อพิจารณาว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม เมื่อมีคณะกรรมการพิจารณาแล้ว กลั่นกรองแล้วว่าเห็นว่าเหมาะสมดีงามถูกต้องก็สามารถนำมาสร้างได้แต่ทุกวันนี้การก่อสร้างของเรา เป็นพระพุทธรูปก็ตามเป็นพระเกจิอาจารย์พระเถราจารย์ก็ตามพระอรหันต์ก็ตาม เราก็เรียกว่าสร้างตามอัธยาศัยของผู้สร้าง เหมาะสมไม่เหมาะสม ก็ไม่ค่อยจะนึกถึงกันนะเราก็จะสร้างตามที่เราอยากจะสร้างครั้งหนึ่ง ก็เมื่อเคยมีการสร้างพระพุทธรูปเหยียบ ลูกโลกอันนั้นก็เป็นที่สะเทือนใจของชาวพุทธเพราะ ของสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นพุทธรูปก็ตามพระเกจิอาจารย์ก็ตามเมื่อสร้างไปแล้วเนี่ยจะเหมาะสมไม่เหมาะสมอย่างไร จะทุบจะทำลายก็สะเทือนใจอีก สร้างไปแล้วไม่ถูกต้องก็สะเทือนใจอีก ฉะนั้นก็ควรจะใช้ ดุลพินิจพิเคราะห์ปรึกษาผู้รู้ในเรื่องของศิลปะ การก่อสร้างเพื่อให้ถูกต้องตามพุทธศิลป์ดั้งเดิมและ เหมาะสมกับ อิริยาบถของพระท่านนะเพื่อ เห็นแล้ว ได้ยินแล้วได้ฟังแล้วเกิดศรัทธาเลื่อมใส และเกิดจิตที่เป็นกุศลมากขึ้นขอเจริญพร
ค่ะอ่า คิดว่าจะมีส่วนทำให้เยาวชนรุ่นหลังอีกหลายสิบปีแล้วก็ในส่วนของชาวต่างชาติให้เกิดความเข้าใจผิดในเรื่องของปางของพระพุทธรูปไหมคะ
เจริญพรแน่นอน มันก็สื่อได้สองอย่างประเด็นแรกก็คือ บอกถึงยุคสมัยได้ ว่าพระศรีวลีองค์เนี่ย สร้างในยุคสมัยไหน สมมติอีกร้อยปีไปก็จะรู้ว่า สร้างประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เพราะว่าช่วงนี้มี iPad iPhone มากมาย บอกยุคสมัยได้นี่ก็บอกเรียกเรียกว่าบอกเรื่องราวประวัติ ของยุคสมัยได้ ประเด็นต่อมาที่ โยมถามนั้นก็ กับเรื่องที่ดี ว่า จะเกิดความเข้าใจผิดไหมแน่นอน ถ้า ผู้รู้ได้ศึกษาประวัติของท่านพระศิวลีก็คง เข้าใจถูกต้องว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ผู้สร้างนั้นต่อเติมจากการสร้างดั้งเดิมแต่ถ้าเป็นเยาวชนรุ่นใหม่ที่ไม่ได้ศึกษาประวัติศิวลีก็จะเข้าใจว่า พระ ไอแพค เนี่ยน่าจะมีตั้งแต่ครั้งพุทธกาล คือมีมีมาก่อน นะ มีมาก่อนว่าเอ๊ะพระ ปกติเนี่ยจะต้องมีบาตรมีตาลปัตรมีกรด เท่านั้นส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นกันแต่นี่ท่านถือ ไอแพค ก็จะสร้างความสับสนให้เกิดขึ้นได้ขอเจริญพร